ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ທັກທາຍ FC ພີ່ນ້ອງສອງຝັ່ງໂຂງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม ທັກທາຍພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ລວມທັງ FC ພີ່ນ້ອງໄທລາວທີ່ຕິດຕາມຢູ່ທົ່ວໂລກ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຢູໂຣບ ແລ້ວກໍທາງອາເມລິກາนะครับ พี่น้องครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหลายๆ ครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องสิมานำเสนอตามคำเรียกร้องของ FC โดยเฉพาะ FC พี่น้องในฝั่งไทยนะครับ บอกว่านำเสนอเกี่ยวกับประเทศเวียดนาม เรื่องเศรษฐกิจ ระหว่างประเทศเวียดนามกับประเทศไทยนี่ ไผนำหน้า ไผตามหลังนะครับ ในสายตาของเทพโย แล้วกะในฐานะที่เฮาเป็นคนลาว ถือว่าอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างเวียดนามกับไทยนะครับ อันนี้คันเว้าถึงเวียดนามครับพี่น้อง มองย้อนกลับคืนไป ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสักประมาณ 15 ปีย้อนหลังนะครับ คือเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ย คือผมเคยไปเวียดนามเนาะ เว้าถึงเวียดนามทุกมื้อนี้เขาก็ต่างจากเก่าหลายนะครับ ถือว่าพัฒนาขึ้นมาไวมากๆ เวียดนาม เมื่อก่อนนะครับ เงินเวียดนามกับเงินกีบลาว เงินดงเนี่ย เชื่อไหมครับว่าเงินดงเวียดนามยังตามหลังลาวด้วยซ้ำ ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 5 ถึง 10 ปีที่แล้วนะครับ ทุกวันนี้เงินเวียดนามนะครับ มีค่าดีกว่าเงินลาวนิดๆ เองนะครับ ยังห่างจากประเทศไทยเยอะมากๆ เวียดนามพัฒนาทางด้านโครงสร้าง เช่นนะครับ ถนนหนทางนี่ยอมรับนะครับว่าสุดยอด ทุกวันนี้คือผิดหูผิดตามากๆ แล้วก็พวกตึกนะครับ ตึกสูงๆ นะครับ ที่เป็นตึกที่เป็นคอนโดมิเนียมนะครับ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด่วน คือเวียดนามเขาพัฒนาเร็วมากๆ นะครับ แต่นะครับ เรื่องแรงงานนะครับ แรงงานคนเวียดนามเนี่ย คือเวียดนามทุกวันนี้จะพัฒนาเร็วก็จริงนะครับ แต่เรื่องค่าแรงเวียดนามก็ยังพอๆ กับลาว สูสีกันนะครับ ค่าแรงเวียดนามนะครับ เมื่อก่อนต่ำกว่าลาวด้วยซ้ำ คนเวียดนามหลั่งไหลเข้ามาทำงานหากินอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว ทุกวันนี้คนเวียดนามก็เต็มลาวเหมือนเดิมนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะ คือคนเวียดนามเนี่ย คือผมจะบอกนะครับว่า คนเวียดนามนี่ลักลอบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เยอะมากๆ แต่เขามีวิธีนะครับ เวียดนามเข้ามาที่ทำงานที่ประเทศไทยแบบลักลอบทำงานผิดกฎหมาย ไม่มี work permit นะครับ ไม่มี work permit เวลาตำรวจไทยจับ เขามีวิธีนะครับ เพราะประเทศไทยเนี่ย เขาไม่ได้มีกฎหมายรองรับแรงงานเวียดนามนะ เขารองรับแต่ลาว เขมร พม่า สามประเทศที่ติดกับประเทศไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว แต่ทำไมมีเวียดนามเข้ามาทำงานที่ไทย เราจะเจอประจำ แต่กฎหมายไทยไม่มีนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับ ไม่มี เวียดนามเวลาเขาเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเขาเข้ามาแบบพาสปอร์ตมาเที่ยวแล้วก็แอบทำงาน เขาก็เรียนภาษาลาวเรียนภาษาไทยพูดภาษาลาวได้ นะครับแอบทำงานที่ประเทศไทย เวลาตำรวจไทยจับปุ๊บนะครับคนเวียดนามเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนลาว เพราะกฎหมายไทยเขาไม่รองรับคนเวียดนามอยู่แล้วนี่ ไม่รับแรงงานเวียดนามเวลาจับได้เขาก็ไม่ส่งอยู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะติดคุกอยู่ในประเทศไทยนาน หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่นี่คือประเทศไทยไม่มีนโยบายคือรับแรงงานเวียดนามเนาะ เขาจะบอกว่าเขาเป็นคนลาว เวลาจับคนลาวสมัยก่อนเนาะพี่น้องครับหรือว่า จับพี่น้องฝั่งลาวนะครับที่มาทำงานผิดกฎหมายก็แค่ผลักดันกลับประเทศ แล้วก็กลับมาใหม่เท่านั้นเอง ไม่ได้มีข้อหามีความผิดอะไรหนักนะครับ จับ ถ้าเกิดว่ามีคนเต็มที่ตม.นะครับสมมติว่าที่ตม.เวลาเขาจับ แรงงานต่างด้าวเนาะไม่ว่าลาวเขมรพม่าก็แล้วแต่เมื่อก่อน เขาจะไปขังไว้ที่ตม.ตม.ไหนครับสวนพลูหรือตม.หรือว่าเป็น เรือนจำที่แต่ละอำเภอหรือว่าแต่ละจังหวัดนะครับเขาจะขังไว้ ถ้าคนได้เยอะนะครับเต็มรถก็จะส่งมาที่ตม.สวนพลู แล้วก็ผลักดันกลับประเทศไม่ได้มีข้อหาหนักนะครับแค่เข้าเมืองผิดกฎหมาย แล้วก็เขาก็มาใหม่อันนี้คือเป็นช่องทางที่เวียดนามเขาทำแบบนี้ เวลาที่เกิดปัญหานั่นนี่ขึ้นมาคือเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนลาว เพราะคำว่าลาวนะครับในมุมมองและความคิด ของคนลาวเราก็ทราบดีนะครับพี่น้องคนไทยเนี่ยคือมีความคิด ดีต่อคนลาวนึกออกไหมครับ ถ้าบอกว่าลาวปุ๊บ คือมันเหมือนสื่อสารและภาษาเดียวกันนึกออกไหมครับภาษาวัฒนธรรมมันพูดกันรู้เรื่อง ก็อาจจะแบบว่า สงสารนะครับแค่ผลักดันกลับประเทศ อันนี้คือเป็นช่องทางหนึ่งที่เวียดนามเข้ามาบางทีไปก่อเหตุก็มีก่อเหตุทำนู่นทำนี่ที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยก็บอกว่าเป็นคนลาว พอส่งไปถึงลาวนะครับ ตำรวจลาวก็ไม่ใช่ว่าส่งกลับต่อไปเวียดนามนะบางทีก็ปล่อยอยู่ที่ลาวแหละครับทำมาหากินที่ลาวต่อ แล้วก็เข้าไปใหม่ก็บอกว่าเป็นคนลาวอีกนะครับอันนี้นี่คือวิธีหากินของคนเวียดนามในประเทศไทย ทุกวันนี้คนเวียดนามเยอะนะที่ประเทศไทยทำงานร้านอาหารอะไรต่างๆนานาเยอะมากๆนะฮะแต่ไม่ใช่คนลาวนะครับ ต้องขอดูพาสปอร์ตนะครับ แต่มันมีวิธีหนึ่งนะครับทุกคนเมื่อก่อนเนาะ เวียดนามเขาจะไม่มีพาสปอร์ตถึงมีเขาก็จะบอกว่าไม่มีเวลาตำรวจไทยจับ เพราะมันจะโดนข้อหาอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ แต่บอกว่าเป็นคนลาวไม่มีบัตรเลยเป็นคนเถื่อนผิดกฎหมายเขาผลักดันกลับ แค่นั้นเองถ้าบอกว่าเวียดนามปุ๊บ ไม่แน่นะครับผมไม่แน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะสมัยก่อนคือเวียดนามเขาก็ไม่ชอบไทยเนาะสมัยก่อนก็คือ เขาไม่ชอบไทยแต่เขามาหากินที่ไทยนะผมก็งงเหมือนกันนะไม่ชอบไทย คล้ายๆกับว่าอิจฉาไทยว่าไทยแซงหน้าไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใครไทยเศรษฐกิจดีกว่าไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นเศรษฐกิจดีทุกอย่างเวียดนามก็มีสงครามช่วงอินโดจีนไง นะครับแล้วก็ไม่ชอบไทยบอกว่าไทยให้ฐานทัพอเมริกาไปตีเวียดนามไปทิ้งระเบิดที่เวียดนามหรือที่ลาวนะครับ ทุกวันนี้เวียดนามลาวเขาก็กอดคอกันเนี่ยกอดคอกันไปคอมมิวนิสต์เหมือนกัน ยุแย่ไม่ชอบไทยนั่นนี่นะครับแต่ก็ยังลักลอบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย เราก็ไม่เข้าใจว่าไม่ชอบแล้วทำไมมานะครับถ้าบอกว่าเศรษฐกิจเวียดนามดีกว่าทุกวันนี้ค่าแรงเวียดนามไม่เท่ากับครึ่งหนึ่งของประเทศไทยด้วยซ้ำ ประเทศไทยนะครับจบปริญญาตรี 15,000 ค่าแรงขั้นต่ำนะครับเอาเงินเดือนขั้นต่ำ 9,000 นะครับ 9,000 บาทต่อเดือนเวียดนามยังไม่ถึง 5,000 ด้วยซ้ำ ยังไม่ถึง 5,000 บาท นี่แหละครับผมยังบอกว่าไทยเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น นะครับไทยไม่เคยไปอิจฉาใคร นะครับไทยก็อยู่ส่วนไทยแบบนี้ มีแต่ประเทศที่ตามหลังแล้วก็พยายามที่จะ สร้าง นั่นสร้างนี่อิจฉาอยากจะตามให้ทันพอตามไม่ทันก็สร้างเรื่องนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรามองจากภายนอกถ้าเราไม่เคยเข้ามาประเทศไทยเลย ทุกคน เกือบทุกคนนะครับไม่ว่าลาวหรือเวียดนามจะมองคล้ายๆกันคนไทยเป็นแบบไหน หนึ่ง นะครับชอบคิดว่าตัวเองเหนือกว่าชาติอื่นในอาเซียน มองข้ามประเทศเล็กๆลาวพม่าเขมรไทยมองเปรียบเทียบใส่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นไปแล้ว อันนั้นนั่นคือ นั่นมันเป็นสิทธิของคนไทยที่เขามองว่าเขาไม่เคยไปดูถูกคนลาวหรือเวียดนามเขาพยายามที่จะพัฒนาประเทศให้ทันกับเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ประเทศที่ตามหลังไทยก็กลายเป็นคิดไปเองว่า คิดจะเหยียบย่ำประเทศที่ด้อยกว่านะครับคิดไปเองนะครับเพราะว่า เราคิดแบบนั้นจริงๆสมัยก่อนนะฮะ พอเราไปที่ประเทศไทยนะบางที ทำไมผมถึงบอกว่าบางทีคนไทยส่วนมาก เขาไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้ด้วยซ้ำบางทีเอาถามคนรุ่นใหม่ในไทยนะ หรืออะไรบางทีถามเกี่ยวกับประเทศเรานั้นนี่เขาไม่รู้จักด้วยซ้ำคนรุ่นใหม่นะ เห็นไหมผมไปดู เกมโชว์เนาะไปดูเกมโชว์ที่รายการไทย บางที ไม่ใช่เด็กนะครับดาราด้วยซ้ำนะครับเรียนจบสูงนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้แหละครับ แล้วก็บางทีเล่นเกมถามเกี่ยวกับประเทศลาว ธงชาติลาวเป็นแบบไหน เขายังไม่รู้เลย หรือถามเกี่ยวกับเวียดนาม บางทีเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ แต่ถ้าถามพวกเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น แถวยุโรป อเมริการู้นะครับ ไอ้เราก็แปลกนะ เราก็เลยมานั่งคิดว่า เออ บางทีเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้ ทำไมคนเวียดนาม คนพวกลาวแดงบางกลุ่ม ทำไมมาคิดเล็กคิดน้อยเรื่องแบบเนี้ย ทั้งๆ ที่ประเทศไทย คนไทยส่วนมากบางคนเขาไม่ได้สนใจ ไม่ได้ไปอิจฉาด้วยซ้ำนะครับ บางทีเราก็คิดนะครับ ก็แบบนี้แหละครับพี่น้องที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะว่าเศรษฐกิจนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เศรษฐกิจนะครับอาจจะดี แต่ค่าแรงเวียดนาม คนเวียดนามก็ยังนิยมเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย ไม่ว่าลาว เขมร พม่า ก็ยังเหมือนเดิม ผมมองเลยนะครับ จากนี้ไปถ้าพูดถึงเรื่องค่าแรงนะครับ สี่ชาติ ลาว เวียดนาม เขมรนะครับ สามสี่ชาติ พม่าเนี่ย คือต่อให้อีกจากนี้ไป 20 ปี ค่าแรงก็ไม่สามารถปรับขึ้นเท่ากับประเทศไทย เพราะเศรษฐกิจหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ทุนเศรษฐกิจหรือว่าการทำมาหากินนะครับ ในประเทศไทยมันแตกต่างกัน เอาลองไปเวียดนามก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นสไตล์คล้ายๆ กับประเทศจีนนะครับ แต่ว่าเรื่องค่าแรงนี่ผมว่ายากนะครับ เวียดนามเต็มที่ก็ดีกว่าลาวนิดๆ นะครับ ดีกว่าลาวแบบสูสีกับเขมรด้วยซ้ำนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าผิดหูผิดตาก็คือโครงสร้างพวกตึกพวกอาคารคอนโดมิเนียมนั้นยอมรับนะครับว่าเขาดีขึ้น ถนนหนทางเวียดนามเขาทำดีมากๆ ผมก็ไปมาแล้วนะฮะ ไปมาแล้ว แต่เงินเวียดนามนะครับ เฟ้อเหมือนกัน เฟ้อพอๆ กับ สปป. ลาว ไม่ว่าลาว เวียดนาม เขมร พม่า สี่ชาตินี้ ทุกคนเชื่อมั่นกับเงินบาทไทยมากกว่าเงินในประเทศตัวเองด้วยซ้ำ ในการซื้อของ โดยเฉพาะคนที่เป็นนักธุรกิจ คนที่รวยๆ มีเงินมักจะใช้เงินบาทแล้วซื้อ มันดูมีค่ามากกว่า ตัวนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าอวยไทยนะ ไม่ใช่อวยไทยนะครับ คนเวียดนาม เงินเวียดนามมีถึงแบงค์ 500,000 มั้ง แบงค์ 500,000 ดงก็มีมั้ง แบงค์ละ 300,000 แบงค์ละ 500,000 ไปดูเงินสิครับ เพราะฉะนั้นคือเงินบาทไทย 1,000 บาทเนี่ย แลกเป็นเงินเวียดนามได้ตั้ง 4-5 แสนดงนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องวิถีคนสองฝั่งโขง พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สวัสดีครับ สำบายดี